จะได้แต่บ่มีแจ่วพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆคือเก่าพี่น้องนี่กำข้าว น้องหนึ่ง
อืม เพิ่นเฮ็ดกินลึกกิโลจากพ่อแม่พี่น้อง หมูปิ้ง
ข้าว
อุ้ยมันชิบลอง
หนึ่งสอง พอไหม
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอบายเบิร์ดสุขุสุขกัน ดูเหมือนต่างประเทศเลยเมืองต่างประเทศเด้อจ้า
แหมเอาไหม กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องพองไฟเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่
ในประเทศและทางต่างประเทศ
ในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อๆกับบ่เป้เชโน
เชิญเน่า
channel พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันหยุดขออนุญาตครับเข้ากัน วันหยุดวันพักวันผ่อนพี่น้องเอ้ย ก็ น้องหนึ่งเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเนาะบ่เป้ก็ไปหับมาก่อนเนาะเดี๋ยว เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก็เพิ่นสิไปทำงานต่อซอยแม่พี่น้องเอ้ย ติดเวียกติดการติดงานพี่น้องเอ้ยหาเวลาว่างๆมาเฮ็ดคลิปมาโอ้มาลมน้ำพี่น้ำน้อง ก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวน้องหนึ่งกินข้าวแล้วก็บ่เป้ก็สิได้ออกไปส่ง น้องหนึ่งอยู่บ่อนแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย กินยังน้องหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำตก
ภาพก็อยากซีมันมืดเนี่ยพี่น้องเอ้ยครึ้มมาเนี่ยครึ้มพ้น น้องแกะยากเลยน้องหนึ่ง
บอกแล้วเอาไปแกะ
น้องหนึ่งจะไปใช้มื้อนี่
ไปเฮ็ดเวียก
เบิ่งมามันสิฮอดนะ พอดังๆแม่นพี่น้องจะได้ยินนำ
ไปเฮ็ดเวียกจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไปเฮ็ดเวียกซอยแม่ เลิกการเลิกงาน จะ ติดธุระน้องหนึ่งก็ไปเฮียนก็เลย บ่ค่อยมีเวลา
ใส่พริกไปหมด
วันธรรมดาน้องหนึ่งก็ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ข้างหลังมุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง แต่ยังมันเผ็ดนะใส่หลายมันเผ็ด
อืมเขามากินเผ็ด
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะไปส่งน้องหนึ่งต่อพี่น้องเอ้ย ใส่เบิร์ดได้บ่นี่
ใส่ไปเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวก็ตอนนั้นน้องหนึ่งก็กินเผ็ดบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง
มามาปรุงให้ก่อน
ก็ตอนนั้น มันแต่ยังหน่อยแต่แต่สิบเอ็ด
มียังไงเนี่ย
เจียวน้ำตก
ยังน้ำตก ปั้นข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้ากันพี่น้อง
พริก
โดนแล้วบ่ได้เห็ดคลิปกินพี่น้องเอ้ย อืม ส้มมะลินี่
แต่เจ้าใส่สม
บ่แม่นมักเพชรน้ำส้มอันนี้
เออ เออโดย
โดยแต่เนาะเฮ้ย ลืม <laughs> ลืมข้าวตลอดพี่น้อง
สมไหมล่ะ
อืม มีสองอย่างพี่น้องมานี่ ไปซื้อหมูปิ้งมา ใช้ใส่หมกเพชรนี่บ่
อืม
โดย
อืมมาเขาบอก
อืม
อืม มันเปรี้ยว นึงหนึ่งว่ามันยังบอกมีความเผ็ดใจละ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำไหม
ถามน้ำกันได้ผมไหมพี่น้อง กายขี่รถมาหาน้องหนึ่งกินได้เลย
เรากินข้าวก่อนเดี๋ยวจะว่าน้ำพี่น้ำน้อง อืม อืม
แซ่บ จัง ก็คืองานน้องหนึ่งเองที่ที่เขาเปิดขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม
อืม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะออกเดินทางไปส่งน้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย หารายได้เสริมเวลาหยุดเรียนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับบ่มีน้องหนึ่ง อืมเป็นไง ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวกันไหม
สวยแล้ว เลือดแต่เจ้าแหละยังไม่สวย
กินหยังก็บอกพี่บอกน้องนะ
ไปเจียวแล้วจ้า
กินกับหมูปิ้งพี่น้องเลย
การดงหนึ่งบริเหตุ คลิปกินอาหารบริงานมันก็เลย ลืมไปเลยจ้าพ่อแม่น้อง น้องหนึ่งบอกหมักถั่วงอกน้องหนึ่งก็เลยบ่ใส่หลาย
แซ่บเลยพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องวันนี้ สดน้ำร้อนๆจะได้แต่บ่มีแจ่วพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆคือเก่าพี่น้องนี่กำข้าว น้องหนึ่ง
อืม เพิ่นเห็ดกินลึกกิโลจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หมูปิ้ง
อืม อืมข้าว ส่งมือ จบแห้งเลย
บ่เป้นึกว่ามันเป็นพริก มันเป็นน้ำส้มน้องนึกว่าสิใส่แต่ดันเอาไปใส่เกือบเบิด เบิดบ่ล่ะ
อืม แบบนี้นะ
แทนที่ถามน้องหนึ่งก่อนก็บอกนะเพิ่นจะไป เพิ่นเทเพิ่นเลยน้องหนึ่งก็บ่เห็นน่ะ
ง่ายๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินแบบดูง่ายกินง่ายเนาะ
กินแบบว่ากินแบบอยู่ยากกินยาก
อืม
กินแบบว่า กินแบบคนรวยกะ คือแบบว่า กินยากอยู่ยาก
น้องหนึ่งว่าถ้าจะกินแบบคนรวยเนี่ยก็สิกินยากอยู่ยากพี่น้อยย้อนบ่มีเงิน <laughs> แม่นบ่ บ่มีเงินซื้อกิน ไม่ละหกบาทพี่น้องเอ้ยง่ายแค่กะเลย อืม แซ่บพร้อมพี่น้อง อืม
จริงๆเอองั้นไม่มาหาบาทอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันขึ้นราคา หนึ่งบาท
มากินเย็นจ้ะ เดี๋ยวไปส่งน้องหนึ่งต่อพี่น้องเลย
อร่อย
อืม
ไปสองแหละ
มื้อนี้บ่เป้ก็หยุดงานน้องหนึ่งก็หยุดเรียนแต่ว่าน้องหนึ่ง ยังสิไป
เฮ็ดเวียกต่อ
เฮ็ดเวียกต่อน้องหนึ่งเนี่ย เฮ้ยน้องหนึ่งสิไปเฮ็ดเวียกนำแม่ต่อพี่น้อง หารายได้เสริมเวลาหยุดเรียนพี่น้อง ไปซอยแม่ซะเอ้าว่าง่ายซะ บ่ได้เฮ็ดงานประจำดอก ไปซอยแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ในบ้านน้องหนึ่งมันเหงามันบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ถ้าหยุดน้องหนึ่งก็บ่มีหยังกิน พอกะเฮ็ดเวียกเสาเข็มแต่
หาเงินไปโรงเรียน
อีพ่อไปเฮ็ดเวียกเสาเข็ม เพิ่นไปโทรไปหาเจ้านายกะ
เฮ็ดเวียกบ่ อืม
เอออีกแล้ว
อ๋อโดดเนี่ย อืม
อ๋อคือได้ของน้องหนึ่ง
เห็นเนาะ อิ่มนะ เลิกอิ่มนะกินน้ำโบราณนะ
ที่บ่หายกินอิ่มจะได้ข้าวเหนียวบดถุงสองสามถุงอ่ะ
อืม
คำเขาปั้นไหม เผา
มากินก่อน
ก็ขออนุญาตบัตร บัตรไทยด้วยจ้ะหากผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
ขออนุญาตบาดคำเด้อก็ดังๆแม้ว่าดังๆพี่น้องได้ยินนำไม่ก็บ่มี ใช่แต่กล่องสดเสียงสด <laughs> แต่ว่าเสียงได้ยินบ่ชัดบ่เจนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เลย อ้าว
ไม่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยใส่แต่กล้องสดเลย เพราะเนื้อลายแท้นี่ลูกชิ้นก็ลายพอ อืม
ปเป้จะกินลูกชิ้นไปบ่ ตัวให้ลูกชิ้นสองอันบ่แม่นติ
กินก่อน
กินละ
อืม
บอกเป้ขี้โม้
อืม อืม
เจ้านี่ แซ่บเป็นหยาของน้องหนึ่งเองเลยจ้ะ เผ็ดแซ่บค่ะ ใส่ด้ามบะเป้กับใส่น้ำ ใส่น้ำมัน นาวบด
ให้น้ำจบมัน
แบบใส่ชู มาบอก
ตักใส่กินมันเลยเวลานะ จะมาแม่ถานะ เปล่ากินอยู่พี่น้องเอ้ยยันแม่น้องหนึ่งถ่า ยันขาดการขาดงานเพื่อนพี่น้อง มาให้คลิปกับบาเบ้นี่ก็ ต้องเสียค่าจ้างได้พี่น้องเอ้ยคลิปละยี่สิบบาทพี่น้อง <laughs> เสียค่าจ้างให้น้องหนึ่ง นี่แหละกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องเลย กินแบบนี้ กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหนียวพี่น้อง โต๊ะอ่ะแบบ
ง่ายกว่าตัวนี้อีกทั้งคนกิน
อิ่มเลยนะ ว่าพี่อิ่มละ กินมันเบิดปะ
อิ่มแต่ยังจักต่อ
มันยังหลาย
คนใส่ให้หลายเกิน
จากบาทเนี่ย
สี่สิบบาท ค่ะ
สมพวก
มันบริโดตัวเองก็สิเออ
ตกใจ
มีแต่เนื้อไหน
เอาบ่เป้เอาเอาหน้าปะ
ผ่าแล้วก็จะไปผ่า ผ่าถ่ายคลิป คือกันจ้ะ ตับ
อืม มีแต่ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า พอลูกกันบ่เนาะ <coughs> เดี๋ยวเอาสิเฮ็ด มื้อหน้าเดี๋ยวสิตอบ เอฟ ซี ว่า บ่แม่นเนาะเดี๋ยวว่าสิ นู่นนี่นั่นกันให้แหละพี่น้องเอ้ย ก็มีคำถามไลน์เข้ามาเนาะคำถามถามเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ยว่า
เป็นหลัก
พอลูกกันบ่ หากินน้องนึงเดี๋ยวคนใดจังบอกบอกบ่ขี้บอกน้อง
กด
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ากินข้าวบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องแต่ว่าอ้วนคือเก่า
บนลายนุ่งๆว่ามันลายเลยเนาะ
เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย สี่สิบบาท ผมกินกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
กินอยู่ในห้างให้ลายกว่านี้อีก
ขออนุญาตกินคำสุดท้ายกินบ่ อืม อืมโอเค กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ อืม โอ้ยาวเติบจ้ะ ไป พอนะอิ่มแล้ว ปิดคลิปได้ป่ะเนี่ย ยังคือท่านสุดท้าย โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กัน มาเป็นอะไรน้องหนึ่งกันต้องขอกราบลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไหม
ฝากให้พ่อแม่พี่น้อง <coughs> กดไลค์กดแชร์น้องหนึ่งกับบ๊อบเป้เพื่อเห็นคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอเป้และน้องหนึ่ง
เพื่อเห็นคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากิน อาหารเช้า
ก๋วยเตี๋ยว
หรือว่า ก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
สื่อ
เดี๋ยวก็ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปส่งน้องหนึ่งอยู่บ่อนที่แม่เพิ่นทำงานพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากให้น้องหนึ่งไปเฮ็ดเวียกยกมือขึ้นเลย แต่น้องหนึ่งก็สิบ่เฮ็ด
ไป เดี๋ยวโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อคือเก่าพี่น้องเอ้ยลำลำรวยๆขอให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่าขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาพี่น้องเอ้ย ลำลำรวยๆได้อพี่น้อง ใกล้วันหวยออกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย